อืม
เขาตอนนั้นที่โจไม่สบายหนักเขาเช็คปอดโจเขานึกว่าโจดูดบุหรี่หมอบอกปอดยังแข็งแรง เขายิ้มใหญ่เลย
อืมใคร
พ่ออ่ะ
น่ะ
แล้วตอนนี้เลิกยัง
เลิกแล้ว
ฉายาชินโจบุหรี่ไฟฟ้าอะไร
แล้ว อันนั้นไม่
รถอะไรนะรถอะไรนะ ในห้องน้ำ
ผีสตอ
เออพี่สตอเขารู้จัก
เหรอ
ทั้งโรงเรียนสตรี
จริงเหรอเมื่อก่อนที่เข้าโรงเรียนอ๋อที่ครูบอกว่าชอบไปเข้าโรงเรียนบ่อยๆเข้าห้องน้ำบ่อย
ชินโจอ่ะ โห ถามใครก็รู้ว่าชินโจในห้องน้ำเนี่ยตอนนี้เลิกยัง
เลิกแล้ว
ทำไมรู้พ่อค้นตลอดถ้าเจอพ่อไม่ให้ไว้ ทำไมถึงอยากลองอ่ะลูก
พ่อให้ลอง
ฮะ
พ่อให้ลองคนแรกเลย
อ๋อเหรอ
จำได้สนามวิบากอ่ะเขาดูดกันพ่อลองดิลองดิยกก็ติด
เออ เออ
อืม
เลย
อ๋อเหรอ
นะติดเลยเหรอโจ
ไม่จริงหรอก
ถึงติดเลยเหรอ
เอาก็พ่อให้ลองอ่ะมันอร่อยนะครับ
ไม่
ไม่จริงหรอกมันตามเพื่อน
ลองแล้วมันติด
จริงมันเป็นนิโคตินอ่ะมันสารเสพติดอ่ะ
มันเป็นยังไง
มันตาม
อืม
อ๋อ
เพื่อนมันชอบเข้าห้องน้ำไอ้โจอ่ะ
เออ มันเป็นหัวหน้าแก๊งไง
อืม
มันชอบเข้าห้องน้
ยังไม่ละลายยังอีกหน่อย
น้องเจมส์เลิกยัง
ำเลิกแล้ว
อีกหน่อยยังไม่นั่นเลย
พูดเพราะๆหน่อยเลิกยัง
ให้มันละลายหมดก่อน
เลิกแล้วครับ
อืม อย่าให้พ่อเจออีกนะพ่อค้นเจอนะพ่อขอตีนะ
ใช่
น้องน้องน้องชินโจเลิกแล้วเลิกแน่ๆใช่ไหม
เลิกแล้ว
ฮะ
เลิกเพราะจะขี่รถ
เออเลิกเพราะ มันไม่ดีต่อปอดเนี่ย
เป็นงี้ลูก
เลิกแล้วนะ
เอา
ถ้าค้นเจออนุญาตให้ทิ้งเลยนะ
ได้ครับแมนยู
ว่างเท้าอะไรวะ
งานเจดีอ่ะเอาขึ้นรถเลย
ไม่ใช่
ถ้าไม่สูบมันฟ้องพ่อนะมันโยนทิ้งข้างเลยมันเลยคอนโดมา
ก็โยนก็ผมก็อยู่ด้วย
วันนั้นไม่ผมไปโจสามคน
ไม่ตอนนั้นนั่งแท็กซี่กันสามคน
ก็ผมก็อยู่เนี่ยที่ทิ้งข้างหน้าในทางเข้ามาเนี่ย
ไม่ทิ้งอยู่ตรงข้างคอนโดพลาซ่าใช่ตรงที่เขาตรงข้างแบบสิงหาขายขนมจีนอ่ะ
โอ้หลายรอบเลย โอ้ อ๋อ
ไม่ตรงเลี้ยวซ้ายโจจำได้
นั่นแหละ นั่นแหละก็เลี้ยวซ้ายมามันทิ้งตรงนั้นน่ะโล่งๆอ่ะ
เออ อย่างฮา
บอกถ้าไม่ทิ้งนะ
เลอะ
แม่งกลัวพ่อจัดนะ
เดี๋ยวฟ้องเลยนะ
เออเออ
ฟ้องนายนะพูดงี้เลย
เออก็
ไม่หรอกคือเราไม่ได้เป็นคนขี้ฟ้องนะครับ
ที่
แต่แมนยู
แต่ถ้าลูกหลานเราตกอยู่ในสถานะแบบนี้เราต้องฟ้องไม่ต้องไปกลัวว่าเราเป็นคนขี้ฟ้องบางคนบอกเฮ้ยไอ้นี่มันคนขี้ฟ้องอันนี้เห็นลูกเห็นหลานไปเดิน อยู่กับสาวๆนี่เราต้องมาบอกนะเอ้ย สวัสดไอ้โจรไปอยู่กับสาวๆนะเนี่ยเราก็ต้องบอกนะครับบางทีเห็นหลานผู้หญิงไปอยู่กับหนุ่มเราก็ต้องบอกพ่อบอกแม่เขาเพราะว่าทุกอย่างจะทำต้องมาบอกพ่อกับแม่ให้รู้เรื่องก่อน
แมนยูมันได้เพื่อนอ่ะจากพปลก็มาเรียนมันบอก
อืม อืม
เอา
สบายมากเลยพี่
เหรอ
เหรอ
เออมันโทรมาหาโจบอกชิลแต่มันบอกมันเบื่อแบบ
อืม
มันเรียนเยอะอะ
เออเดี๋ยว
ห้ามเล่นโทรศัพท์แล้วมันเรียนเออ
ไม่แล้วเขาเรียกไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็นไรมันได้เล่นทุกวันมันก็ที่พปลมันไม่ได้เล่นเลยมันบอกสบาย แล้วก็อะไรวะ
อ๋อ
แล้วบอกว่าเขาแบบพูดแบบเหมือนแบบปลุกใจใช่ไหมแบบตอนคืนอ่ะเขาชอบบอกว่าแบบใครถูกบังคับมาบอกเลยนะเดี๋ยวจะคืนเงินแล้วเรียกพ่อแม่มากลับเลยแมนยูบอกเดี๋ยวมันจะบอก
<laughs>
เออมันจะบอกแบบมันจริงจังจัดเลยบอกไม่ไหวมันเบื่อจริงมันเรียนคงเรียนเยอะโจก็บอกคุณนายคุณนายบอกมันเรียนหนักอะมันก็ต้องงี้แหละมันเป็นงี้แหละ
เออ
แต่มันน่าจะบอกจริงๆอ่ะ
มันไม่กลัวใครหรอกไม่ยอม
เออมันแบบมันหน้าแบบตึงๆเลยบอกเดี๋ยวบอกสักวันนึง
เออ เออ
มันบอกจริง
เขาก็ขู่แค่นั้นแหละเขาไม่ส่งกลับหรอก
มันบอก อีก
กลับทำไม
ไม่ถ้าคนมันไม่เอาจริงๆ
เออ
โอ้ย
แบบ ถ้าคนดื้ออ่ะมันเขาไม่เอาเขาไม่อยู่นะ
เขาเอาเงินอยู่แล้ว
โอ้ยเขาไม่นี่หรอกเขาไม่ส่งกลับพ่อแม่เขามอบให้เขาแล้วเขาก็ให้กินเลยดิ
อ่ะโจ กบกระดกกระดก
ให้กินหน่อยโอ้
รสชาติดีส้ม
เอลี่เนาะ
ส้ม
ไม่กินแล้วจะอ้วกกินชาเขียวมา
อืมนิดเดียว
เอามึงเพิ่งกินไปไม่เหรอลูก
แล้วจะไปกินทำไมไอ้พวกชาชงจ้ะมันไม่ดี เป็นเด็กเป็นเล็ก
แม่
เอาละ
ห้ามดื่มน้ำชากาแฟเขาก็บอกอยู่
เจมส์กินกับอะไรลูก
อ่ะ
เจมส์กินอะไรกินกับอะไร
ไอ้อะไรนะ
น้ำดำ เนี่ยว่าจะไปทำตอนเย็นวันนู้นน่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มี
ผมว่าก็ดีนะไปซื้อไอ้พวกเนื้อสไลด์หมูสไลด์เออ
เอากระทะไฟฟ้าอันใหญ่ที่ทำงาน
อืม
อืม
ไปเสร็จแล้วก็เอาไอ้พวก
ปาร์ตี้
ไอ้บาร์บีคิวไปปิ้งย่างแล้วก็ของทะเล
ไม่รู้สมเกียรติมันต้องกายภาพอย่างนี้
แค่นั้น
อืมนะ
เลยอะ
อืม
เจ็บนิดเดียวแบบเข้าโรงพยาบาลรักษา
ใช่ใช่ใช่
ต้องหายไว
ไม่เอ็นมันตั้งแต่นี่ถึงหัวเข่าเลยนะ
เขาน่าจะตัดอันนั้นแล้วนะน่าจะตัดอะไรนะอะไรที่ขี้เกียจเนี่ยสองข้างหมดแล้วนะ
เออ
เอ็นเอ็น
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เอ็นล้า
ไม่อะ
เอ็นล้า
มันมีชื่อเรียกอะ
เอ็นล้า
อืมไม่ใช่เอ็น
อาปั๊ม
เอออาร์มปั๊มใช่
เอ้ยบ้านเราก็เอ็นล้านั่นแหละ
อาร์มปั๊ม
เออ
เนี่ย
ตัดออกนักแข่งญี่ปุ่นเขาตัดทุกคนน่ะ
อ่า
ไม่งั้นมันขี่ไม่ไหวไง
อันนี้มัน
ใช่
พอมันล้าเสร็จมันตึงอ่ะ
เยอะแล้วพ่อไม่ทิ้งเนี่ย
มันจะตึง
อืม
มันไม่มีแรงอ่ะ
ทิ้งอ่ะ
ไม่เอ้ยซัก
มันยืดแล้ว
ไม่ผมใส่ทุกวัน
ยืดแล้วมันที่นี่เยอะแยะนั่นน่ะ
แล้วคุณเคยซื้อมาให้ผมไหม
โอ้ยเต็มเลย เนี่ย
คุณไม่เอา
มีเสร็จแล้วก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มเลย
คุณไม่เอามาให้ผมอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ
ไม่ได้อ้อกกำลังกายเจมดูดิโอ้โหเพิ่งเห็น
ย
อะไรมันเป็นเส้นเลือด
เออไม่นี่
ไม่สาเหตุที่เป็นเพราะอะไร
ไขมัน
แม่ยืนเยอะตอนไปทำกับข้าว
ผมไม่ใช่ไม่ได้ออกกำลังกาย
เส้นเลือดขอด
พ่
โอ
อหมาย้ถึงอันนี้
อ๋อ
ไม่ได้ออกกำลังกาย
แก่แล้วมันก็อย่างนี้แหละ
มันเป็น รังต่อเหรอใครก็เป็นทั้งนั้นแหละ
เอาวิ่งหน่อยไปวิ่งหน่อย
อืม
โอเคนะเลิกสูบนะ
แต่ แต่โจต้องระเบิด
ถ้าพอเจอพอยึดแล้วก็ทิ้งชักโครกเดี๋ยวทิ้งท่อระบายน้ำนะ
โจต้อง โจต้องระเบิดถุงมือวะไม่งั้นใส่ถุงมือไม่ได้ ต้องให้หมอพันแบบเล็กๆด้วย
อืมเขาก็ผ่านใกล้ๆก่อน เดี๋ยวมันก็ <laughs> โอ้ยตั้ง4 อาทิตย์มันหาย
ปั่นแค่ปลายนิดนึงครับ
มันหายปะเพราะว่าหายปลาร้าหายขี่ได้เลยปะ
หาย ฮะ
คือจริง
ไม่ไอ้ปลาร้าพ่อไม่รู้แต่ว่านิ้วหาย
ไม่แต่โจว่าที่ลำบากสุดเลยคือนิ้วเพราะว่า
ๆถ้าหายปลา
ไม่
ไม่ถ้าหายปลาร้าไม่หายก็ขี่ไม่
มันงอไม่ได้อะ
ไม่น้องโจน้องโจต้องกินนม
ได้นะ
โจ
ไม่ได้นะ
กินไข่ทุกวัน
แต่ตอนนั้นโจกระดูกหักโจยังฝืนขี่เลยตอนไปคัดอะคาเดมี่อะ
ตอน ตรงนั้นเนี่ยแค่แขนนี้อันนี้มันตรงมัน
แล้วมา แล้วมาไปวัดใหม่แล้วยิงงอแล้วก็ดัดใหม่
เหมือนเขาเรียกว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนมันดามนะโจไหปลาร้านี่คือมันดามกระดูกนะ
ไอโจขี่ได้
เชื่อมกระดูกหัวไหล่มาจนถึงกระดูกต้นหน้าท้องไอ้หน้าอกนะ อกไก่เนี่ย
แต่โจลองเวลาโจขี่มอไซค์โจลองขี่จับสองมือแม่งอย่างเมื่อย บอกเลย โจขี่
หมอเนี่ยหมุนสูงแล้วบอกแม่เออ
ไม่ได้ ไม่พ่อมองว่าโจ
ต้อง
ใช่
เออ
หมุนต่ำ
อันเนี้ยผมก็เห็นมันขายอยู่
ใช่แล้ว นี่ต้อง PS
ในไอ้นี่นะ
เนี่ยต้องเอาอันนั้นมาบีบไอตัว
เซเว่นมีไหม
ไอ
บีบใช่ที่อยู่ในรถพ่อ
ขวดถุงทองกาลิตอะ
อย่าพึ่งเลยแผลเดี๋ยวแผลฉีก
อ่าใช่ใช่
ไปดูแต่มันไม่มียี่ห้อเนี้ยมันไม่มี
เออ
โจได้แค่เนี่ยฝึก
นี่มันมีอย่างอื่น
ไม่พูดถึง
ให้งอเยอะๆอยู่
สั่งมาแล้ว7 เตียง 8 เตียงมันธัญพืชกินแทนข้าว
อ่า
แต่เจอไม่น่าสอบตำรวจได้นะถ้าเอ็กซเรย์อะแม่งเห็นชัดจัด
เอาเอ็กหมด
เนี่ยแม่งดิ่งมาอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ็กละเอียดเลย
มึงต้องสอบไม่ได้แล้วสอบ
อืม
ติดก็ไม่ได้เดี๋ยวร่างกาย
แม่กินฟักทองป่ะ
ไม่น่าเกลียดก็คุณหมอบอกแล้วไง
หนูก็กินเลย
น่า
ไป
ซื้อซองบ้านด้วยนะ
เกลียด
เดี๋ยว
ลูก
อืม
ผมไปเดี๋ยวเอากุญแจไปให้จิ๊บดีกว่าเดี๋ยวมันดึก
ไปะ โอเค
เอาแล้วไปหา